ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
นะไหนผมกำลังจ้องพี่ก้องอยู่นะครับก็ได้อ่ะเด็กลงไหมคุณดูไปนะฮะเรื่องงามยามดีบวงสรวงเปิดกล้องละครแนวสร้างสรรค์สังคมนะครับ
นะคะ ไหนขอดูดิ นี่นี่ไงนี่ไง ผอมลง
เรื่องกรรมพยากรณ์คนที่เขียนบทประพันธ์เรื่องนี้ก็คือคุณดังตฤณนั่นเองนะครับ เรื่องนี้ได้พี่ก้องสหรัถนะครับ ประกบกู้คู่กันครั้งแรกกับนางเอกรุ่นน้องอย่างน้องนาฏยุวนาคนะครับ ก็มาตอนนี้ถามนะฮะว่าเป็นไงตื่นเต้นขนาดไหนที่ได้มาประกบคู่กันถามน้องนางเอกฮะ
ตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าปลื้มพี่เขามาอยู่แล้ว ใช่แล้วก็เจอกันครั้งแรกก็เกร็งๆตั้งนาน <laughs> กว่าจะกล้าคุยกับพี่เขาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าต้องไปฝึก acting อะไรเยอะขึ้นเยอะอะค่ะเพราะว่าเล่นกับพี่ก้อง <laughs> กดดันเหมือนกันนะคะแต่ว่ายิ่งทำให้เราผลักตัวเองว่าเราต้องต้องทำให้ดีขึ้นยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะก็ <laughs>
ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวก็หายครับจะเป็นเฉพาะตอนแรกครับแป๊บเดียวหายเลยครับ
ค่ะ
สบายมากพอได้ร่วมงานสักพักก็ไม่มีอะไร
ใช่
รู้สึกดีครับ ได้รู้สึกดีตั้งแต่ตอนที่เขาติดต่อมาให้เล่นเอ่อละครซึ่งเป็นบทพันธ์ของคุณดังตฤณแล้วนะครับ ก็ยินดีที่จะมาร่วมงานอมฤตในเรื่องจะเป็นเอ่อจิตแพทย์ครับแล้วก็จะเป็นผู้ที่เหมือนกับมีมีมีญาณอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะอ่านใจคนได้แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีธรรมะอะไรเงี้ยก็ได้มีมีหลายๆอย่างที่ได้สอนสอนลานดาวอะไรเงี้ยครับได้บอกเล่าเรื่องธรรมะดีๆให้ฟังนะครับ
ค่ะน่าเล่นเป็นสาวมั่นใจค่ะแล้วก็ค่อนข้างเปรี้ยวแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งค่ะแล้วมีพรสวรรค์ด้านดนตรีโดยเฉพาะร้องเพลงเปียโนหรือหลายๆอย่างอะค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเหมือนกับเป็นคนที่ชอบเหมือนกับหว่านเสน่ห์ผู้ชายไปทั่วนู่นนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ <laughs> จะยากนิดนึงแต่ว่าตอนหลังก็คือค่อยๆเดี๋ยวต้องดูกันค่ะว่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหน
ก็ฝากให้ดูกันนะครับผมเชื่อว่าเป็นละครที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนอกจากจะได้ความสนุกแล้วก็ได้สาระได้ได้ประโยชน์ด้วยนะครับได้ได้ความได้แง่คิดอะไรดีๆเยอะครับ
อ่านักร้องนักการทูตจิ๊บวสุที่ห่างหายจากจอแก้วไปนานถึง สิบหก ปี ก็ขอ comeback มาร่วมแสดงในละครเรื่องนี้ด้วย
แรกทางวัดพระรามเก้าได้ติดต่อมาโดยคุณตาสุรังคณาเนี่ยนะครับ ก็ ทางวัดเนี่ยสนิทกันอยู่แล้วกับพระหลายท่าน เพราะว่ามีน้องผมก็บวชอยู่ที่นี่ character ของตัวละครเนี่ยก็ ไม่ไกลตัวมาก แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดผมคิดว่า เป็นบทละครที่จะสื่อสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ